สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมที่ติดตามชม TNN24 ของเราผ่านทาง TrueVision 07 นะคะ และทางจานดาวเทียมทุกระบบอีก 110 ประเทศทั่วโลก เข้าสู่รายการคนหลังข่าวกับดิฉันชนิดนันท์ปุณณนิธิค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะที่เกิดหิมะตกหนักนะคะในแถบประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่ายุโรป น้ำท่วมหนักในอีกหลากหลายประเทศทั่วทุกมุมโลก รวมถึงประเทศไทย ตลอดปีที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าต้นปีแล้ง กลางปีท่วมหนัก ปลายปีก็ยังหนาวแบบไม่รู้สาเหตุอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการแปรปรวนของสภาพอากาศทุกวันนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องร่วมกันเพื่อหาทางในการที่จะป้องกันการสูญเสียให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดในอนาคต Chulalongkorn University ในฐานะที่เป็นเสาหลักของแผ่นดินนะคะ มีพร้อมทั้งคลังความรู้และบุคลากรที่เป็นระดับมันสมองของประเทศ มีส่วนช่วยในการนำงานวิจัยและความรู้ต่างๆ มาสนับสนุนการดูแลแก้ปัญหาต่างๆ เหล่านี้ของประเทศอย่างไร โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะ วันนี้รายการคนหลังข่าวค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กัน และเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พงศักดิ์ วัฒนสินธุ์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อม Chulalongkorn University มาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์พงศักดิ์คะอย่างที่ฉันเกริ่นไปบอกว่าทุกวันนี้สภาพอากาศมันแปรปรวนมากเลยนะคะ อย่างเราประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยต้นปีแล้ง
ครับ
กลางปีท่วมหนัก ปลายปีก็หนาวบางทีหนาวขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้สาเหตุนะคะอาจารย์หลายคนสงสัยว่าสภาวะอากาศต่างๆ
ครับ
เหล่านี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันหรือเปล่า หรือมันเป็นความผิดปกติของโลกยังไงคะอาจารย์
คือตอนนี้นะครับทางนักวิชาการก็พยายามตามดูเรื่องนี้กันอยู่ว่าตกลงมันเป็นเรื่องของการแปรปรวนภูมิอากาศหรือเปล่าเป็นเรื่อง
ค่ะ
climate change หรือเปล่านะครับแต่
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับประเทศไทยเองก็ ค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีผลกระทบ
ค่ะ
นะครับคืออันแรกเลยก็คือว่าเราจะเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับอย่างในกรณีตอนนี้ถ้าร้อน อากาศร้อนก็จะร้อนมากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็จะร้อนแบบที่แต่ก่อนที่จะมีความสม่ำเสมออยู่แต่ตอนนี้ก็คือหมายความว่าวันนี้ร้อนพรุ่งนี้อาจจะ
ค่ะ ไม่ร้อนโอ้ใช่ค่ะ
เย็นหรือเปลี่ยนไปนะครับอันนั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือแล้ง
ค่ะ
นะครับแห้งแล้งอย่างที่ คุณชนิดนัน
ค่ะ
เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าต้นปียังแล้งอยู่เลยนะครับแล้วต่อจากนั้นก็เปลี่ยนแปลงมาก
ค่ะ
แล้งเนี่ยนะครับคือก็แล้งมากขึ้น
อืม
นะฮะแล้วก็พอมาถึงก็ปรับเปลี่ยนกลายเป็นฝนตกทันทีเลยแล้วฝนตกก็ตกมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเห็นว่าในการตกแต่ละครั้งเนี่ยปริมาณน้ำฝนเนี่ย มาก นะครับแล้วตก แบบคืออาจจะตกแต่ก่อนที่จะตกสม่ำเสมอทุกเย็นเราก็จะรู้ว่ามีฝนตก
เดี๋ยวนี้ทีเทลงมาพรวดเดียว
นะเทลงมาแล้วก็
ค่ะ
ฟ้าก็แรงด้วย
อือฮึ
นะครับจะเห็นว่าจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่ารุนแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าการปรับเปลี่ยนจากแล้งมาเป็นฝนเนี่ยเร็วมาก
ค่ะ
นะครับคือช่วงระยะเวลาอย่างคราวที่แล้วเนี่ยที่เราพบกันก็คือว่าก่อนที่น้ำจะท่วมเนี่ยก็ยังแล้งอยู่เลยพอฝนชุดสุดท้ายที่มาปั๊บก็เปลี่ยนเป็นฝนตกปริมาณมากแล้วก็น้ำก็ท่วม
ค่ะ ค่ะ
เกือบทั่วไปแต่ละพื้นที่ในประเทศเลยครับซึ่งอันนี้ก็
อืม
ค่อนข้างจะมีความชัดเจน นะครับ
ค่ะ
สาเหตุก็คือการที่ การใช้ชีวิตของมนุษย์นะครับที่เป็นสาเหตุในการที่การเป็นเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือเรื่องโลกร้อนนะครับซึ่งก็
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้เท่าที่มีการศึกษาก็คิดว่ามีการเชื่อมโยงกันนะครับซึ่งจากการที่เราปล่อย
ค่ะ
ก๊าซทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกซึ่งทั้ง
ค่ะ
มนุษย์ทำจากภาคปศุสัตว์ภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ภาคอื่นๆในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับซึ่งมันก็อาจจะมี
ค่ะ อืม
ความเกี่ยวเนื่องกันแน่ๆนะครับ
ค่ะคำถามก็คือว่าแล้วในอนาคตล่ะคะอาจารย์เราต้องเผชิญกับสภาวะแบบนี้ไปอีกไหมหรือว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันจะถี่มากขึ้นคะอาจารย์
อาจารย์ที่จุฬาทำการศึกษาแล้วพบว่าที่ผ่านมาเนี่ยถี่ขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับถี่ขึ้นแต่ทีนี้ในอนาคตเนี่ยถ้าเผื่อในลักษณะของการวิจัยก็คือถ้าแนวโน้มเป็นอย่างนี้ อนาคตก็น่าจะถี่ขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่จะมากขนาดไหนเนี่ยก็ อันนี้เป็นปัญหาระดับโลกนะครับที่ตามกันอยู่นะก็จะมีการประชุมเรื่องนี้กันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ปัญหาที่สำคัญอีกปัญหาหนึ่งอย่างปีที่แล้วที่เราเผชิญกันหนักมากเลยคือปัญหาน้ำท่วมครอบคลุมจังหวัดประเทศไทยมีอยู่ประมาณ70กว่าจังหวัดปรากฏว่า50กว่าจังหวัดที่ประสบน้ำท่วมหนักแบบนี้แล้วอนาคตปีหน้าปีต่อๆไปเรามีโอกาสจะเจอแบบนี้ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ อันนี้นะครับถ้าเผื่อ ตอบตามทฤษฎีที่เราได้
ค่ะ
พบปะพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็คงจะต้องตอบในลักษณะว่าก็มีโอกาสนะครับ
ค่ะ
คือจาก แต่ก่อนนี้เราจะใช้วิธีการพิจารณาในลักษณะที่เป็นตามสถิติว่าสถิติเนี่ย
ค่ะ
เป็นกี่ปีกี่ปีแล้วกลับมานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่แน่อย่างนั้นเสมอไป
อืม สถิติใช้ไม่ได้แล้ว
เร็วขึ้น
ค่ะ
เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อถามว่าปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม มันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้มากๆนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะถ้าเราจะไปดูลักษณะของการเกิดน้ำท่วมแบบนี้ลักษณะของการเกิดน้ำท่วมนี่มันมาจากอะไรคะอาจารย์
อย่างคราวที่ผ่านมานะครับในปี53เนี่ยครับจะเห็นว่าช่วงต้นปีนะครับคือเราเริ่มจากว่าเรามีอานิโยนะครับแล้งมาคือตอนนั้นเนี่ยถ้าเผื่อจำได้เราจะดูข่าวแล้วเราก็เป็นห่วงว่าปีนี้เราจะมีน้ำไหม
ค่ะ ค่ะ แล้ง น้ำจะพอใช้ไหมค่ะ
ใช่ครับจนกระทั่งไปถึงแล้งตั้งแต่มกราจนกระทั่งกรกฎาก็ยังแล้งอยู่แต่ฝนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาตุลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาปริมาณมากเลยก็สับเปลี่ยนจาก
อืม
เอลนิโยมาเป็นลานิญาในทันทีทันใดนะครับซึ่งตรงนี้เปลี่ยนเร็วมากนะครับแล้วพอเปลี่ยนตรงนี้ปั๊บก็
ค่ะ
พาน้ำปริมาณมาก
อืม
มานะครับซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนี่อิทธิพลของเอลนิโยกับลานิญาเนี่ยมีอิทธิพลต่อการแล้งแล้วก็เรื่องของน้ำเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
อิทธิพลเหล่านี้จะคงอยู่กับเรานานไหมคะอาจารย์หรือว่าจะมีการสับเปลี่ยนนานไหมคะ
เท่าที่
อืม
ท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ทำสตั๊ดดี้แล้วท่านบอกว่าท่านพบว่ามันเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ไซเคิลที่มาเนี่ยเร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเร็วขึ้นนี่ก็หมายความว่า ก็จะทำให้ โอกาสที่เราจะเจอแล้งมากน้ำมากเนี่ยมีมากขึ้นกว่าเดิมที่เคยเป็น
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วผลกระทบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นพอมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบนี้เนี่ยจะมีผลกระทบยังไงบ้างคะ
ก็คงมีมากเลยครับคือ
อืม
ถ้าเผื่อ อย่างของเรานี่ก็คงเห็นชัดเจนว่าเวลาแล้งนะครับเราก็จะมีปัญหาแล้วเวลาที่
ค่ะ
มีน้ำมาเราก็มีปัญหาน้ำท่วมแต่ที่ปัญหาที่ห่วงกันมากๆก็คือภาวะโลกร้อนเนี่ยถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น1องศาเนี่ยไอ้ความเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นมากมายเลย
อืม อืม
อย่างเช่นในกรณีของสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
อาจจะโรคบางอย่างอาจจะกลับมานะครับที่เราคิดว่าไม่มีหายไปนานแล้ว
ค่ะ อืม
อย่างเช่นอหิวาหรือว่าอย่างอื่นนะไอ้พวก
อืม
ไวรัสหรือชีวภาพอะไรทั้งหลายแหล่ ตัวเล็กๆที่เรามองไม่ค่อยเห็นกันนะฮะ
ค่ะ จุลินทรีย์เชื้อโรคต่างๆใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับมันก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตได้อย่างมาก
ค่ะโอกาสกลายพันธุ์ในทำนองนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วมันส่งผลต่อระบบนิเวศทั้งโลกนี้ให้เปลี่ยนแปลงไปเลยไหมคะอาจารย์
ระบบนิเวศนี่เปลี่ยนแน่ครับ
ค่ะ
นะอย่างถ้าเผื่อจะโยงต่อไปก็คือ กรณีน้ำทะเลนะฮะเกิดปะการังฟอกขาวเพราะว่าอุณหภูมิสูงขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลง
ค่ะเราคาดหมายได้ไหมคะว่าอาจารย์ว่าพื้นที่ไหนจะต้องเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพื่อที่จะดูแลป้องกันปัญหาในอนาคตได้หรือเราไม่สามารถคาดเดาได้ค่ะ
กรณีพื้นที่ที่น้ำท่วมเนี่ยนะฮะคือตอนนี้ Chulalongkorn University เนี่ยกำลัง
อืม
มีทีม นะ อาจารย์ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยครับ
ค่ะ
คืออาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.สุจริตเนี่ยกำลังตามเรื่องนี้ดูเรื่องนี้อยู่แล้วก็กำลังจะดูว่า
ค่ะ
จะทำแผนที่ขึ้นมา
อือฮึ
โดยที่มีเงื่อนไข
ค่ะ
ว่า ถ้าเกิดในลักษณะแบบนี้มันน่าจะอาจจะเกิดมีน้ำท่วมขึ้นมาได้
อืม
นะครับในพื้นที่ไหนบ้างซึ่งตรงนั้นนะก็จะช่วย
ค่ะ
บวกกับข้อมูลอื่นก็จะทำให้ชัดเจนขึ้นว่าบริเวณไหนจะมีความเสี่ยงมากกว่าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น
อืม ค่ะ
ครับ
จุฬาเองศึกษาเรื่องของปัญหาน้ำท่วมนี่มานานมากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วคะอาจารย์
ผมต้องเรียนว่าคือจุฬา เป็นที่อ้างอิงนะครับคือตั้งแต่เริ่มน้ำท่วมในยุคแรกๆนะคือ
ค่ะ ค่ะ
หลังพ.ศ. 2485 นะช่วงนั้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อย
อืม
ติดตามมาเท่าไหร่นะแต่ที่ติดตามกันมากๆก็คือว่าหลังประมาณปี
ค่ะ
23นะก็มีการท่วมและที่ท่วมมากก็คือปี
ค่ะ
26นะครับซึ่ง
น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพนะคะอาจารย์
ใช่ครับปี26เด็กแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เห็นประสบนิกรประชาชนชาวไทยนะเกิดความเดือดร้อนนะครับท่านก็
ค่ะ
ทรงห่วงใยนะครับแล้วก็มีโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นมาอีกหลายๆโครงการเลยนะครับที่เราจะเห็นต่อเนื่องมาตลอดแล้วในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
บุคลากรคืออาจารย์ของจุฬาเข้าไปช่วยนะเป็นกรรมการอยู่หลายๆอันนะครับอันที่เรา
อืม ค่ะ
เข้าไปช่วยแล้วก็มีผลต่อเนื่องมาก็ตั้งแต่น้ำท่วม 2526 นะครับแล้วก็
ค่ะ
2538 เนี่ยนะครับก็ทีมทางคณะวิทยาศาสตร์นะฮะโดยอาจารย์ธนวัฒน์เนี่ยก็ทำการศึกษาหลังน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ อืม
พอมาใหญ่อีกทีหนึ่งคือปี 49 นะปี
ค่ะ
49 ก็ทีมอาจารย์คณะวิศวะก็มาดูเรื่องนี้นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้โยงปัญหากับการเปลี่ยนแปลงสภาพ
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
อากาศ
เราก็ดูแต่เฉพาะปัญหาน้ำท่วมอืม
นะครับ ครับ แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยปี 43 เนี่ย ก็หลายๆท่านก็พยายามจะดูว่าเอ๊ะมันเกี่ยวโยงกันยังไงซึ่งตอนนี้เราก็เก็บข้อมูลของปี
อืม
53 อยู่นะว่าเกิดซึ่งปี 53 เนี่ยจะมีอะไรที่คล้ายคลึงกับปี 49 นะครับคือท่วมหลายพื้นที่มากนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ปี 53 เนี่ยก็มีอะไรที่แปลกแตกต่างออกไปอย่างที่ผมเรียนคือ
ค่ะ
น้ำมาครั้งสุดท้ายแล้วก็เยอะแล้วก็เร็วแล้วก็ท่วมไล่ไปตั้งแต่หลายที่เลยครับคือไปตามลำน้ำ
วงกว้าง ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ระหว่างที่ไหลไปก็สร้างความเสียหายให้
อืม
นะก็จะดำเนินการยังไงแล้วบางที่เนี่ยก็อย่างภาคใต้แถวพัทลุงเนี่ยก็โดน2 รอบ 3 รอบนะครับซึ่ง
ค่ะ
มกรายังท่วมอยู่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็แปลก
ค่ะ อือฮึ
จากอดีตที่เคยเป็นมาครับ
ค่ะเอาละค่ะในช่วงต้นเราได้เรียนรู้นะคะว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งก็มาจากน้ำมือมนุษย์ของเราเนี่ยนะคะที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นมาทำลายชั้นบรรยากาศแล้วก็ส่งผลที่เราได้รับกันอยู่ทุกวันนี้คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ว่า การแปรปรวนของอากาศทั้งหนาวทั้งแล้งทั้งท่วมที่เกิดขึ้นนี่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นมากับประเทศไทยเป็นเวลาหลายสิบปี แล้วก็เป็นเวลาหลายสิบปีเช่นกันที่ Chulalongkorn University ในฐานะเสาหลักของแผ่นดินได้มีการศึกษาเรื่องนี้และได้มีการนำมาโยงกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในช่วงหลังๆด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาดูว่าแล้วงานของ Chulalongkorn University ในการดำเนินการหาแนวทางในการรับมือแก้ไขปัญหาจะเป็นอย่างไรบ้างช่วงหน้าเรามีคำตอบค่ะ
เรามุ่งมั่นคิดค้นพลังงานแห่งอนาคต เพื่ออนาคตของไทย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวนะคะเมื่อสักครู่เราพูดคุยนะคะกับอาจารย์ พงศักดิ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมลักษณะการเกิดต้นเหตุมาจากอะไรช่วงนี้เราจะมาดูว่าแล้วแนวทางการศึกษาของ Chulalongkorn University มีงานวิจัยมีแนวทางในการดำเนินการในฐานะที่เป็นเสาหลักของแผ่นดินในการดูแลแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะอาจารย์ค่ะต้องติดตามว่าต้องเรียนถามว่า Chulalongkorn University ดำเนินการในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมของประเทศไทยเนี่ยในแง่มุมไหนมิติไหนยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ก็ พอเกิดสถานการณ์บ้านเมืองขึ้นมานะครับโดยปกติ Chulalongkorn University ก็จะมีการเรียกประชุมนะครับซึ่งคราวนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับคือท่าน อธิการก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ ภิรมย์นะกมลรัตนกุลนะครับก็เรียกประชุมนะครับแล้วก็คุยกันว่าจะดำเนินการอย่างไรได้แล้วก็พยายามที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ร่างขึ้นมาว่าจะมีโครงการอะไรบ้างนะครับ
อืม
คือโครงการหลักๆที่เราจะทำก็ ท่านอธิการก็วางแนวนโยบายไว้ว่าอาจจะเป็น3ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกก็คือในระยะของการเตรียมการป้องกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะว่าจะป้องกันน้ำท่วมได้อย่างไรนะครับก็จะมีโครงการในลักษณะที่เป็นflood prediction นะครับก็คือจะมีการใช้เทคโนโลยีก็คือตัว
ค่ะ
LiDAR นะครับ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษก็Light Detection นะครับ Airborne Laser Scanner คือเป็นตัวที่จะมาสแกนดูพื้นที่ซึ่งมีความถูกต้องแม่นยำนะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำโดยกลุ่ม ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะไรด้านี่บอกอะไรได้บ้างคะอาจารย์คะ
ก็จะบอกรายละเอียดของพื้นที่ซึ่ง
อ่า
ค่อนข้างละเอียด
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะทำให้เราสามารถที่จะ พยากรณ์หรือคาดการณ์เรื่องน้ำท่วมได้
อ๋อ
ชัดเจนหรือว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือแม่นขึ้นกว่าแต่ก่อน
อ๋อที่เขาบอกว่าอาจจะต้องมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพื่อมาดูในระดับเจาะลึกในพื้นที่หมู่บ้านอะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับในระดับนั้น
ค่ะ
นะครับและอีกอันก็คือว่าจะมีการจัดทำแผนที่เสี่ยงภัยนะครับอันนี้ก็ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับซึ่งอันนี้จะอยู่ในส่วนของการที่
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยป้องกัน
อืม
นะคือพอเราเห็นกลุ่มเมฆก็พอที่จะเตือนภัยได้ค่อนข้างจะแม่นยำขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปคือการดำเนินการในขณะที่น้ำท่วมนะในระยะที่เกิดน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับก็จะมีโครงการ Flood Mitigation Plan นะครับซึ่ง
ค่ะ
อันแรกเลยก็คืออาจจะเป็นในลักษณะที่เราจะประดิษฐ์ เครื่องมือขึ้นมาจะเห็นว่าในขณะที่น้ำท่วมเนี่ยน้ำจำนวนเยอะเลยแต่ประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ไม่สามารถจะใช้น้ำได้
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะเป็น
ค่ะ
เครื่องมือที่จะ แปรสภาพน้ำให้อยู่ในน้ำในเกณฑ์ที่ใช้ได้แล้วก็มีเครื่องมืออีกอันซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยน
อ๋อ ค่ะ
น้ำเสียให้น้อยลงได้นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะเป็น
อ๋อ
mobile unit
ค่ะก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยน้ำท่วมแต่เราเอาน้ำนั้นมากินมาดื่มมาใช้ไม่ได้แล้วก็จะมีเครื่องมือตัวนี้เปลี่ยนให้น้ำกลับมาใช้ได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ กลับมาใช้ได้ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะบรรเทา
อืมความเดือดร้อน
ภัย ในช่วงที่ฉับพลันช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีโครงการในโครงการหนึ่งที่จะทำการศึกษาเพื่อจะฟื้นฟูคุณภาพชีวิต
ค่ะ
ของผู้ประสบ อุทกภัยนะครับคือ
ค่ะ
เราเคยทำการศึกษา ที่พื้นที่บริเวณอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยา นะครับเพื่อที่จะดูว่า
ค่ะ
ในลักษณะนั้นเนี่ย วิธีที่จะบำบัดเยียวยาเนี่ยดำเนินการในลักษณะไหนบ้าง
ค่ะ
นะซึ่งอาจจะมีการแบ่งชุมชนเป็นชุมชนภาคเกษตรเป็นภาคอุตสาหกรรมเป็นภาคธุรกิจ
อืม
แล้วเวลาที่จะเยียวยาคือเวลาภาครัฐจะไปช่วยเนี่ยจะช่วยในลักษณะไหน
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่ไปดูแล้วก็จ่ายเงินครอบครัวเท่าไหร่อาจจะเป็น
อืม
สิ่งของที่เขาต้องการนะภาคเกษตรเขาอาจจะต้องการพันธุ์
ค่ะ
พืช
ค่ะ
นะที่เขาต้องใช้แล้วก็ภาคธุรกิจก็อาจจะต้องการการลดหย่อนด้านการเงินอะไรทำนองนั้นนะฮะซึ่งอะไรที่จะเป็นความเหมาะสม
อืม ค่ะ
และทีนี้ก็มาถึงอีกอันหนึ่งครับที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
โครงการระยะยาวนะครับซึ่ง
ค่ะเมื่อสักครู่นี่ถือเป็นเฉพาะหน้าใช่ไหมคะอาจารย์
เฉพาะช่วงน้ำท่วมครับ
ช่วงน้ำท่วมนะคะ
นะคือเราจะมี ป้องกันแล้วก็ช่วงน้ำท่วมและอีกอันก็คือแก้ปัญหาระยะยาว
อ๋อค่ะ
นะครับอันที่เป็นการแก้ปัญหาระยะยาวอันแรกก็คือว่าจะต้องมีการศึกษาการวางผังเมืองและการใช้ที่ดิน
ค่ะ
ในบริเวณที่น้ำท่วม
อือฮึ
นะครับซึ่งจะต้องดูลักษณะของการระบายน้ำ นะดูแหล่งน้ำนะครับซึ่ง ตรงนี้เป็นปัญหาเพราะว่า บริเวณที่เราอยู่กันเนี่ยมันเป็นบริเวณที่มีน้ำมาก นะครับแล้วเราก็ตั้งถิ่นฐานกัน
อืม ค่ะ
อยู่ในบริเวณที่น้ำท่วม
ค่ะ
แล้ว
มันก็ต้องท่วมแน่นอน
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะบรรพบุรุษเราเคยปรับตัวยังไงแต่ตอนนี้เราก็อาจจะมีเทคโนโลยีใหม่เราก็อาจจะลืมๆกันไปบ้างว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เราควรระวังน้ำยังไง
อย่างเช่นอะไรคะอาจารย์คะ
อย่างเช่นกรณีปลูกบ้าน
ใต้ถุนสูง
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็จอดรถ
ค่ะ
บริเวณไหนช่วงไหนจะต้องใช้เรือช่วงไหนจะต้องใช้การคมนาคมทางน้ำ
ค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็คงจะต้องกลับไปดูว่าเราควรจะปรับตัวให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ไงนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือ มันเป็นลักษณะที่เราดูกันมานานแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยเวลาหน้าน้ำน้ำท่วม
ค่ะ
เวลาหน้าแล้ง
ก็แรงจัด
ก็แล้งจัดไม่มีน้ำใช้เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการน้ำเนี่ยทรัพยากรน้ำเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็
ค่ะ
คิดว่า Chulalongkorn University น่าจะมีการศึกษาด้านนี้นะครับหลังจากที่เรามีการประชุมกันแล้วมีการสัมมนากันแล้ว
ค่ะ
ก็มีหลายๆคนที่บอกว่าน่าจะมีการมองหรือศึกษาว่าองค์กรที่จะมาดูทรัพยากรน้ำเนี่ยควรจะเป็นลักษณะไหน
ค่ะ
นะครับคือเราอาจจะคิดแตกต่างจาก ประเทศอื่นเขานะครับคือบางที่เขาก็ แรงมากบางทีเขาก็ น้ำเยอะอะไรเงี้ยแต่ของเราเนี่ยมีสลับตามฤดูกาลนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องคิด
ค่ะ
แบบของเราว่าเราควรจะดำเนินการยังไงนะซึ่งอาจจะต้องเป็นองค์กรที่จะมาดูแลอันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วผู้ที่บริหารองค์กรคงจะต้องมีเป็นคนที่มีอำนาจในการที่ดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างดีนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับที่เราคิดจะลงมือทำก็คือว่าลงพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่า Chulalongkorn University อยู่ บริเวณลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างนะครับเราก็จะดูลุ่มเจ้าพระยาตอนล่าง
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อาจจะไปถึง ป่า ลุ่มน้ำป่าสัก
อืม
หรือสแกกลังก็คือในส่วนล่างซึ่ง ก็มีกรุงเทพมหานครอยู่ แล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าเกิดน้ำท่วมก็จะเกิดปัญหามากนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้ถ้าจะมองในภาพรวมลักษณะภูมิภาคเนี่ยรอบๆกรุงเทพก็แบกรับปัญหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของกรุงเทพไว้นะครับคือเราก็ผันน้ำออกไปข้างๆ
ใช่ค่ะ ให้เขาท่วมแทนเรา
คือเอาเป็นว่าช่วยกันไปช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมานะครับซึ่งก็คงต้องดูกรุงเทพมหานครแล้วก็อยุธยา
ค่ะ ค่ะ อืม
อีกอันหนึ่งที่
ค่ะ
ทาง Chulalongkorn University คิดว่าจะดำเนินการนะครับเพื่อที่จะเป็นตามนโยบายเสาหลักของแผ่นดินก็คือว่า
ค่ะ
เราอาจจะพัฒนาหลักสูตร นะครับหรือมีวิชาในการที่จะจัดการพิบัติภัย
ค่ะอืม ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะน้ำท่วม
อืม
นะครับซึ่งเราก็จะรวบรวมบุคลากรเรา
ค่ะ
นะแล้วก็จะมีการพัฒนา บุคคลในอนาคตที่จะมาดำเนินการ ในเรื่องนี้เพราะว่า ปัญหานี้เป็นปัญหาซึ่งเกิดขึ้นกับประเทศไทยมานานแล้ว นะครับแล้วก็ปีหนึ่งค่าเสียหายเป็น
ค่ะ
คือประมาณแล้วเยอะแยะมาก
ประเมินค่าไม่ได้อืม
อันนี้ประมาณในลักษณะที่ดูแต่ค่าเสียหายนะฮะไม่ได้ดูในลักษณะ benefit ว่าเราเสีย benefit อะไรไปบ้างที่เกิดน้ำท่วมนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องคิดใน
ค่ะ
ลักษณะระยะยาวว่าอาจจะต้องมีการพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาซึ่ง
ค่ะ
จุฬาลงกรณ์ก็อาจจะ พัฒนาหลักสูตรอันนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการให้การเรียนการสอนกับบุคลากรของประเทศเพื่อที่จะมาต่อสู้กับปัญหาอันนี้ต่อไปครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะคิดว่าทั้งหมดที่เรามีการคิดแก้ไขปัญหาทั้งป้องกันระหว่างน้ำท่วมและหลังน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยนะคะจะประสบความสำเร็จได้ต้องอาศัยปัจจัยใดเป็นหลักคะอาจารย์
ผมว่า ทุกคนต้องดำเนินการหมดนะครับ
อืม
อย่างในบางกรณีเนี่ยอย่างทาง Chulalongkorn University ก็คงจะเลือกโครงการที่ดำเนินการได้คือเป็นระยะสั้นกับระยะยาวครับ
ค่ะ
ระยะสั้นเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้ว่าปี
อืม
2012 เนี่ย เราจะเจอแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเผื่อมาเนี่ยนะครับแบบนี้อีกเนี่ยเราก็จะมี
ค่ะ
ลักษณะที่เราดำเนินการได้อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะช่วยปรับคุณภาพน้ำหรืออะไรแล้วก็อาจจะเตรียมดำเนินการจัดเตรียมเอาไว้นะครับแต่บางอย่างต้องใช้ระยะยาวอย่างเช่นการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเนี่ยก็อาจจะต้องดูในอนาคตต่อไปนะครับก็หลายๆภาคส่วนก็คงจะต้องมาร่วมมือกันเพราะจริงๆแล้ว
ค่ะ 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 ร่วมมือกัน
คือ น้ำเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญของคนไทยเพราะ
ค่ะ
เราอยู่ในพื้นที่ที่ เต็มไปด้วยทรัพยากรน้ำ
ค่ะสุดท้ายเรียนถามอาจารย์อย่างนี้ค่ะจะไม่ถามเรื่อง Talk of the Town เรื่อง Hot Hot ก็คงจะไม่ได้นะคะเพราะว่าก็มีการออกภาพยนตร์มาแล้วก็มีการพูดกันในสังคมเอ๊ะปี 2012 ที่บอกว่าจะเกิดอุบัติภัยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงไหมและถ้าเกิดขึ้นจริงเราจะเตรียมรับมือยังไงเนี่ยอาจารย์มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงคะ
คือเรื่องนี้นะครับที่เราคุยกันนะครับคืออย่าง ที่ผมเรียนตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็คือว่า
ค่ะ
สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันเร็วขึ้นและรุนแรงขึ้น
อืม ค่ะ
นะคือถ้าเผื่อเรา based on เรายึดถือบนพื้นฐานของสถิติเนี่ยนะครับปีนี้ท่วมไปเนี่ยก็อาจจะสบายใจได้นิดหน่อยนะแต่ในปัจจุบันมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ปี 2012 ก็อาจจะเกิดสถานการณ์อย่างนี้อีกผมว่าประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราจะเตรียมตัวรับยังไงเราอาจจะต้องเตรียมตัวรับสถานการณ์ที่มัน
อืม ค่ะ
รุนแรงเลยเพราะว่าจาก
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยมันรุนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวเราเตรียมรับสถานการณ์รุนแรง
อืม ค่ะ อืม
แล้วถ้าเผื่อมันไม่เกิดรุนแรงอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็ลด
ค่ะ
การวางแผนการปรับตัวลงมาให้มันเหมาะสมตามลำดับนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
เนี่ยมัน ก็มีแนวโน้มนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างในกรณีที่ดูแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่า
อืม
คือทางอาจารย์ของเราก็ทำสตั๊ดดี้แล้วว่า ถี่ขึ้น นะถี่ขึ้นมากซึ่งก็คงต้องเตรียมตัว
ค่ะ อืม
รับสถานการณ์นั้นแน่ๆครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเรามาพูดคุยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่จะส่งผลอย่างที่อาจารย์พงศักดิ์บอกนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตและอาจจะถี่มากขึ้นด้วย Chulalongkorn University ในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษาและวางวิสัยทัศน์ว่าเป็นเสาหลักของแผ่นดินค่ะได้มีการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมมานานหลายสิบปีและปัจจุบันก็มีการบูรณาการความคิดร่วมกันของนักวิชาการในสาขาต่างๆนะคะเพื่อร่วมกันทำแผนและแนวทางการป้องกันระหว่างน้ำท่วมและหลังน้ำท่วมเพื่อที่จะดูแลแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนที่สำคัญก็คือเราทุกคนต้องมีส่วนร่วมในกระบวนการแก้ไขปัญหานี้ด้วยนะคะแต่วันนี้เราต้องขอขอบพระคุณอาจารย์พงศักดิ์วัฒนสินค่ะที่มาพูดคุยให้ความรู้และได้เห็นถึงความเป็นเสาหลักของแผ่นดินของ Chulalongkorn University ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์พงศักดิ์ดิฉันชนิดนันท์และทีมงานคนหลังข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เรามุ่งมั่นคิดค้นพลังงานแห่งอนาคต เพื่ออนาคตของไทย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย